สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับช่อง เยยดาวสร็อกกราวนั่นเองนะ วันนี้พามาชมบรรยากาศบ้านบ้าน ในบริเวณบ้านสวนของเราเองนะไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้าฟูฟูกับเจ้ารวยนั่นเอง ไอ้ฟูก็คือหมา เจ้ารวยก็คือแมว สองตัวนี้ดื้อมากๆเลยนะคะดูสิ
นั่งลงกับแมวนะนั่งลง
ดูดูดูแต่ละวัน
หันมานี่
ทำเอาซะปวดหัวกันเชียวเลยนะ อ่ะอ่าและนี่ก็คือสวนผักหลังบ้านของเรานั่นเองนะคะ เป็นผักออร์แกนิกล้วนๆเลย ปลูกด้วยฝีมือของเราเองนะเนี่ย ไปชมกันเลยค่ะ อ้อลืมไปว่าตรงนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำของเราด้วยนั่นเองนะ ดูสิ หลากหลายเลยทีเดียวเชียวนะ และนี่ก็คือ สวนมะเขือเรานั่นเองนะคะ มะเขือเปาะแปะ นี่อันนี้ก็มะเขือ มะเขือลูกใหญ่ของเรานั่นเองนะ พริกดกมาก พริกบ้านๆของเรานั่นเอง ไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ มีอะไรต่อ นี่หลังบ้านเราเองนะ เร็วไปนิดนึงนะ เพราะเป็นคลิปสั้นๆมันก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเขียวชอุ่มกันเลยทีเดียวเชียว ต้นฝรั่งของเรานั่นเอง ฝรั่งกิมจู อันนี้ก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ตามด้วย อ่า บวบงูของเรานั่นเองกำลังออกลูกนะคะเนี่ย เอาชมใหม่อีกทีสิ ไหน นี่ไง อ่า ต่อมาก็จะเป็นมะนาวแป้นของเรานั่นเองนะคะ มะนาวแป้นโบราณน้ำเยอะเปลือกบาง กลิ่นหอมหอมเลยนะคะเนี่ย นี่ไง และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของสวน รอบๆบ้านเรานั่นเองนะคะนี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของช่องเยยดาวสร็อกกราวด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ